นี่ก็ ลูกม่านะครับในลูกม่าวัวพม่านะครับ ที่นั่งคุยกับทางช่างนางนะครับเนี่ย วัวพม่ามา <laughs> ไม่น่าเชื่อนะครับไม่น่าเชื่อว่าจะเป็นวัว พูดง่ายๆเป็นวัวเนื้อเนาะวัวเนื้อที่เขาจะขายเป็นเนื้อน่ะ แล้วคัดมาเป็นวัวลาน แล้วกลายเป็นดีเลย เนี่ยท่านผู้ชมดูลักษณะเขาดิ แล้วถ้าตามลักษณะช่างนางดูว่ามันจะเป็น ลักษณะวัวลานได้ไหมตามความคิดตามประสบการณ์ที่เล่นวัวลานมา
ผม ตาม ผมดูทรงแล้วน่าจะเป็นวัวหลานครับ
วัวลานได้ใช่ไหม
ได้ครับ
ดูจากตรงไหน เผื่อคน
แล้วเป็นวัวผมไม่รู้นะแต่ตามสายตาผมมันเป็นสีนวลหนังดำ
ท่านผู้ชมที่อยากรู้ อืม
เป็นนวลหนังดำ
อื
จมูกมันดำ
มอ๋อ นวลหนังดำ
ผมว่าไม่ผิดอะ
ไม่ผิดลักษณะเป็นลักษณะที่ดี
ลักษณะที่ดี
ที่ดีของวัวลานเลยใช่ไหม
ใช่ครับ
โอ้
ถ้านวลก็นวลนางดำ
อืม
ผมชอบเป็นคนแบบนี้ไง
อืมไม่ขาว
บางตัวสีขาวก็นวลเป็นหนังเป็นสีแดง
จะเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
ใช่
ลักษณะที่ดีนะ โอ้นี่ก็
แต่ถ้าเป็นสีนวลผมชอบนางดำมากกว่า
จะดีกว่าเนาะ
ครับ
แล้วไอ้วางไว้เขาไว้ตำแหน่งไหนตัวเนี้ย
ตัวนี้บาสามอาชีพครับ
สามอาชีพเนาะ
ไปตั้งให้พวกนายกอ้นบ้านดอนลายเที่ยวอะไรตัวเนี้ย
เนี่ย
ทำตาม
อ๋อไปตั้งบาสามให้นายกอ้นเลอ อ๋อ เออเออ มันก็รุ่นเดียวกันกับไอ้ลูกพาดเนี่ย
รุ่นเดียวเป็นวัวรุ่นเดียว
หรือว่าตัวเล็กกว่า เล็กกว่านิดนึงนะเล็กกว่านิดนึงเนาะ
ไม่เล็กครับวัวนี่ยังถ้ามายืนเนี่ยบาได้กันหมด
เลือดได้หมดใช่ไหม
ได้หมดครับ
อ๋องั้นก็ไปไอ้วางไอ้นี่ได้เลยเนี่ยไอ้โปรซิกเนี่ย
ใช่ ได้ครับ
ถ้าตัวนี้มีปัญหาก็ตัวนี้ต่อได้เลย
ตัวนี้ตั้งได้เพราะว่าจะเปลี่ยนตัวนี้มาเป็นตั้งสามให้ตัวนี้แล้วครับ
เออ โอ้เหรอ เออผมว่ามันได้โอเคมันโอเคกว่าเนี่ยใกล้เคียงกันเลยเนี่ย
ครับ
เออวันนี้ใหญ่กว่านิดหนึ่งก็ดีๆแหละใหญ่กว่า
ตัวนี้เป็นวัวแข็งแรงติดรอบ
อืม
ดี
เออดีเลยแล้วครับเนี่ย
เป็นวัวป้อนวัวดี
เด้อ บาสาม ลูกม่านะครับหรือว่าพม่า ไม่รู้วัวพม่าหรือเปล่านะครับแต่เกิดกับวัวตลาดจากแม่สายเนาะ
แม่สอด
เออแม่สอดใช่ไหม
ครับ
วัวจากแม่สอดนะครับเนี่ย ติดตามนะครับ ตัวไหนต่อตัว
ไอ้โผเนี่ยนะ
โพรูปหล่อใช่ไหม
ครับ
ดูโพรูปหล่อนะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นจิ๋วเหมือนกันนะมั้งเนี่ยจิ๋วดูเล็กเลย
เป็นวัวเล็ก
ดูเล็กนะตัวนี้เล็กโตขึ้นมาหน่อยนะ
เป็นวัวเล็กครับ
เนี่ยครับ โพรูปหล่อ วัวรุ่นเล็กนะครับเมื่อกี้รุ่นจิ๋วเนี่ยมารุ่นเล็กเล็กโตขึ้นมาหน่อย นี่ก็เป็นซื้อมานะตัวนี้เนาะ
ซื้อมา
จากไหนจากเหนือเหมือนกัน
เสียโปม
เสียโปมเนาะโอ้เยอะนะจากเสียโปมนะครับท่านผู้ชมจากเยอะมากเลย เนี่ยเสียโปม นี่ก็ได้มา5-6 เดือนที่บอกเนาะ
ครับหัวนี้
พร้อมๆกันไล่ๆกันหมดเลย
ซื้อไล่หมดเลยครับ
นี่วางตำแหน่งไหนกันเนี่ย
ตัวนี้มันซื้อมาทำซามครับ
ทำสามเหมือนกัน
หัวตัวนี้ซื้อมาทำซาม
ทำสามให้ตัวไหนเนี่ย
ทำซามให้ด่างสรยุทธ์ครับ
ให้ด่างสรยุทธ์ใช่ไหม
ครับ
เออได้เลยได้เลยได้เลยเออด่างสรยุทธ์มันก็เท่านี้แหละแต่เขามันยาวมันเลยมองดู
ใช่ครับ
โต เออทำด่างสรยุทธ์ เหมือนเขาลง กี่ครั้งแล้วสามเนี่ย
หลายล้านแล้วครับ
เออ ถ้าด่างสรยุทธ์ลงทีก็ลงตามเลยไหม
ใช่ครับ
ด่างตามเลยเนาะ
ไม่สามก็สี่อยู่แค่นี้นะครับ
อยู่แค่นี้เนาะ
ครับ
โอ้ ก็ไม่เบานะครับตัวนี้ไม่เบาไม่เบาวางบ่าสามวิ่งสวยๆเลยเนาะ เนี่ย โหรูปรออ่ะ ตัวต่อไป ตัวนี้อ่ะ
เนี่ยครับ
มีลูกเกิดไหมเนี่ย
นี่ลูกเกยครับ
มีลูกเกิดเนาะ
ครับ
ลูกเกิดนี่ก็รุ่นจิ๋วเลยเนาะนี่รุ่นจิ๋ว
ครับ
มีลูกเกิดนะวัวคอกที่ ฝูงของช่างนางนะครับเนี่ยลูกเกิดนี่ชื่ออะไรตัวนี้
ด่างรัตนา
อ๋อนี่แหละครับด่างรัตนาตัวนี้แหละครับเนี่ย ด่างรัตนา บาไหนวางตำแหน่งไหนตัวนี้
ได้ทุกบาร์แต่ผมตั้งหลองชนะมา3ไฟต์ครับ
ตั้งรองชนะมา3ไฟต์
ครับ
โอ้ ดีเลยนะครับเนี่ย นานยังไฟล่าสุดเนี่ย
ล่าสุดนี่ก่อนเขายุดนี่หลานหัวผงครับ
หุกกระพงเนี่ยนะ
หลานข้างวัดหัวผง
อ๋อลานข้างวัดหุกกระพง
ได้6-7 รอบครับ
6-7 รอบ
ครับ
อู้ตัวไหนบาสาม
บาสาม
ตัวไหนอยู่นี่ไหม
บาสามเป็นหัวคนนั้นหัวอะไรตั้ง
อ๋อให้เขามาช่วยใช่ไหม อ๋อเขามาช่วย
วันนั้นเขามาช่วย
อ๋อเขามาช่วยเนาะ
ครับ
นี่เป็นบ่ารอง โอ้6-7 รอบเองอะ
ครับ
อู้ออกตัวเร็วเนาะ
ข้างไหนก็เป็นผู้ไอ้มานะครับ
เหรอ
ครับ
โอ้ ไอ้มาก็ไล่ไปเลยเอาตัวรุ่นเล็กมาช่วยได้ในพวกนี้เนาะ
ใช่ครับ
พวกคาเนี่ยเอารุ่นเล็กมาช่วยได้เลยไม่มีปัญหา เออโอ้โห ไม่เบาไม่เบาไม่เบา3ไฟเนาะ
ครับ
3ไฟชนะ3ไฟเลยอะ โอ้ แม่เขาเป็นเหล่าตลาดนี่เหล่าไหน
เป็นหัวตลาดครับ
บัวตลาดเนาะแม่เขาบอกรวยบัวตลาด
เป็นหัวตลาดมีส่งเป็นท่าหลานอะไรพวกนี้ครับ
แม่เขาก็อยู่ในฝูงเนาะ
อยู่ที่สูงครับ
นี่ ลูกตัวแรกของแม่ตัวนั้นไหมมีลูกตัวแรกไหมหรือว่าลูกตัว
ลูกตัวแรกผมขายให้เสียผมใบด่างพาด
ดีไหมตัวนั้น
หัวตัวนั้นผมซ้อม2 คนได้ดีแล้วก็มาช่วงโควิดเลยก็ขายหมดเลย
อ๋อไม่ได้เล่นก็คือขายไปเลย
ไม่เล่นขายหมดเลย
ก็เลยขายเป็นเนื้อไปเลยมันเนาะ
ใช่ครับ
เสียดายเนาะ โอ้
ถามว่าเสียดายไหมเสียดายครับ
เสียดายดิ
แล้วก็มาได้ตัวนี้วิ่ง
เออ โอ้วันนี้วิ่งด้วยครับบ่าลอง
ได้ทุกบาร์
เออ
แล้วก็เมื่อหลานซ้อมให้ผูกตามเปิดผูกติดเลยผูกนอกดูยังตามเปิดแล้ว
อืมอืมอืม
เก่งนอก
เก่งนอกใช่ไหม
ครับ
อืมอืมอืม โอ้ พูดง่ายๆบ่านอกของเก่งบ่านอกมันเนอะ บ่านอกกี่ไฟนะ
บ้านนอกผมผูกหลานสอง
พวกซ้อมกี่ครั้ง
ผูกตลอดครับวัวตัวเนี้ย
วัวซ้อมเลยนะ
ผูกผมผูกทุกไม่มีกันนอกผมผูกตลอด
เออตอนซ้อมเนี่ยนะ
ตอนซ้อมเนี่ยครับ
โอ้แต่ตอนจริงก็คือจะอย่างบาลองอย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะ
เพราะว่าหลานจริงผมล้อให้มันมี
เออมันทำไมไม่
อยากให้อายุมันดีไปมันยังไม่
เออ ทำให้ผมงงได้ทำให้ผมงงได้ว่าทำไมลานซ้อม ลงบ่าซ้อม ตลอดเลยแล้วพอบ่าพอลานจริงลงบ่ารองเออผมงงนะมึงงง
บางทีอะวัวมันไม่อย่างอ่อนอยู่เพราะหลานจริงไปเจอวัวอายุดีๆเนี้ย
โอ้บ่านอกมันต้องแข็งแรงมันต้องควร
ใช่ครับเพราะว่า
กันบีเดี๋ยวโดนบีโดนอะไรพวกนี้เนาะ โอ้
หัวนอกนี่
กระดูกต้องได้พูดง่ายเนาะ
ใช่ครับ
ต้องซ้อมไม่ถึงอ่ะ
อายุต้องได้ ถ้าผูกเก่งเลยก็ดีไปถ้าผูก ไปทับผิดไฟก็ไม่ไหวเหมือนกัน
บางครั้งเสียวัวไปเลย
ใช่ครับ
ถ้าพูดกันตามภาษาวัวนะ
ใช่
คนโบราณเขาจะรู้กันนะคนโบราณเขาจะรู้กัน ก็เลยเราให้กระดูกเขาแข็งกว่านี้ก็ได้พูดง่ายเนาะให้ซ้อมในที่กว่านี้
ใช่
คือพูดง่ายว่าเผื่อตั้งทั้งนางตั้งใจจะเอาวัววางบ่านอกไปเลยตั้งใจไว้แต่ตอนนี้คือทำบ่ารองไปก่อน
ใช่เพราะว่า ครับ
หาประสบการณ์บ่ารองไป มีปัญหาไหมบ่ารองบ่านอกสลับไม่มีปัญหาไหมการวิ่งอะไรพวกเขา
ไม่มีครับ
ไม่มีเลยใช่ไหม
ไม่มีครับ
เนอะ
หัวตัวนี้ไม่มีเลย
ไม่มีวิ่งได้ทั้งหมดเลยไม่มีปัญหาเลย
ได้หมดเลย
ทุกช่องอย่างที่บอกเมื่อกี้ทุกช่องเลยอะ
ได้ทุกช่องครับหัวตัวนี้
เออเนาะเราจะได้เลยนะ โอ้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 เนี่ย
ตั้งแต่โขนเกียร์ออกไปได้หมดเลยตัวเนี้ย
<laughs> แต่คนเขียดไปเลย <laughs> โอ้นี่แหละครับด่างรัตนานะครับเนี่ยลูกเกิดเนี่ยลูกเกิดในคอก ของช่างนาง เนี่ยตัวไหนต่อ ไอ้ด่างตัวนี้ไงนี่ด่างเลย
เนี่ยครับโอไทยรัฐเนี่ย
เออนี่โพธิรัตน์นี่ก็ลูกเกิดเนาะ
ลูกเกิดครับ
เนี่ยลูกเกิดนี่คนละแม่กันเนาะแต่พ่อเดียวกันนี่เนาะ
ครับ
เนี่ยพ่อเดียวกันพ่อด่างไหมถึงไม่ออกลูกด่างเนี่ย
พ่อเดียวกันแต่คนละแม่ พ่อดางพาด
โอ้เลย
พ่อดางประดูดางพาด
พาดดำใช่ไหม
พาด ดางพาดเลยดางประดู
ด่างประดูเลยอ๋อสีประดูสีประดูพาด
สีประดู ดางพาดนอก
โอ้ถึงว่าลูกออกมา เนี่ยสีพ่อเนี่ย ดะโอเทรัส เป็นไง สนาม
สนามแรกก็แพ้ครับตัวเนี้ย
แรกแพ้
แพ้ขานไหนครับ
แพ้คานเนาะ แล้วเป็นไง กะว่าจะให้ลงอีกก็รอเปิดเนาะ
รอเขาเล่นได้
รอเขาเล่นได้เขาวางในกี่ตำแหน่งเนี่ยตัวเนี้ย
ตัวนี้ได้ทุกบาร์ครับนอกได้
ได้ทุกบาร์เหมือนกันใช่ไหม ระวาง
นอกได้รองได้ตามได้ได้ทุกบาร์
ได้ทุกบาร์ไอ้ก็จะเหมือนไอ้นั่นเลยทางรัตนา
ครับ ใช่ครับ
โอ้เนาะ โอ้ถือว่าพ่อมันให้ลูกดีพอสมควรเนาะ
ครับ
เออ ไม่ผิดไม่ผิดเลยท่านผู้ชม พ่อวลานจากการนะครับท่านผู้ชม อายุเขาก็ขวบกว่าๆแล้วไหม
ใช่ครับ
ขวบกว่า สนามแรกแพ้ที่คานนะเนาะ
ใช้ขาไหนครับ
แพ้ที่คานใน ซ้อมนี่ลองทุกป่าทุกจ้องเลยใช่ไหม ลอง
ล่าสุดซ้อมผูกนอกตามดีครับ
ตามดีเลยใช่ไหม
เป็นวัวมันเป็นวัวกลัวขนด้วย
เหรอ
เด็กก็ไม่อยากผูกนอก
เออมันจะตื่นคนนะมันจะไป
มันกลัวขนเพราะกลัวมันถอย
เออได้เดี๋ยวถอยจะแพ้กลายเป็นแพ้ไปเลย
ครับ แต่ถ้าตามนี่ขึ้นเลย
อืม ผมงั้นวางบ่าลองดีกว่าผมว่านะ
ครับ
วางบ่าลองดีกว่า เพราะถ้าระวางบ่านอกถ้าเขากลัวคนมีโอกาสแพ้สูงอะ
ครับ
ว่าคนก็รู้ว่าคนมันเยอะเนาะ
ใช่ครับ
เออ ตรงนี้นะครับโพไทยรัฐนะครับเนี่ยโพไทยรัฐ นะมีตัวไหนเพิ่มเติม
มีแพรดำด้วยครับ
ไปดูแพรดำนี่ก็ลูกเกิดใช่ไหม
ตัวนี้
ซื้อมา
วัวน้องชายครับ
อ๋อน้องชาย
เด็กในทีมงานเล่นเนี่ยครับ
เด็กในทีมงาน
ครับ ตัวนี้เก่งนอก
เด็กในทีมงาน
ครับ
นี่บาร์เก่งนอกเลยใช่ไหม
ตัวนี้เก่งนอกครับ
สนามจริง
สนามจริงออกอย่างครับใส่ขานบ้างอะไรบ้างครับ
ยัง กำลังซ้อมกันอยู่วันน่ะ
แต่ถามว่าซ้อมดีไหมก็พร้อมผูกครับ
สดเอาเพื่อไง
ใช่
สดพอสมควร
ครับ
พร้อมเนี่ยพร้อมบาไหน
นอกครับ
พร้อมบานอกใช่ไหม
ครับ
พร้อมบานอกเลยเนาะ แต่ลองตอนซ้อมลองบาลองบาอื่นไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยวาง
ใส่ขาไหนก็ผูกนอกเดี๋ยวหัวตัวเนี้ย
เออ
ครับ
เลอ คานในบาที่เท่าไหร่
ใส่ข้างไหนใส่ตัว5ตัว6ครับ
ตกลึกลึกนี่เลยใช่ไหม
ครับ
ทำไมไป ทำไม มันไม่ได้อะใกล้ๆบ่าสามบ่ารองบ่าพวกนี้ไม่ได้เป็นไร
เคยใส่แล้วมัน ไม่ค่อยเหมาะ
ยิ่ง เนอะ
มันไม่ดีครับ
มันไม่ช่วยเพื่อนเหรอ
เหมือนว่ามันไม่ค่อยช่วยขาน
อ๋อไม่ค่อยช่วยใช่ไหม ไม่ช่วยคานมันก็จะวิ่งหนักหน่อยเนาะ
ครับ
ก็บางไอ้บ่านอกเลยเนาะว่าพวกสี่จากตั้ง5 6 7คนนั้นมันก็ไม่ค่อยได้นี่เท่าไหร่เนาะ ไม่ค่อยได้ ออกแรงเท่าไหร่ออกแรงเยอะอ่ะ5 6 7เนี่ยนะลองติดตามผลงานนะครับตัวเนี้ย หมดยัง
ไม่มีแล้วมีพวกนี้ก็
ประมาณนั้นก็เป็นพวกวัวซ้อมเนาะ
เป็น
ที่กำลังจะปั้นดันขึ้นมาเนาะ
แต่มันก็ตัวนี้มันก็ พูดถึงว่าก็ผูกนอกได้ ผูกนอกดีแหละ
เนี่ยนะ
ซื้อเนื้อมาอีกแหละ
วันนี้ก็มาจากเหนือเนาะ
ครับ
ผูกนอกดีวัวซ้อมเนาะเพื่อนง่ายซ้อม
ครับ
จะได้เลย
หัวพวกนี้เป็นหัวช่วยขานก่อน
วัวช่วยคาน อืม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  อย่างที่บอกนี่วัวรุ่นจิ๋วได้กี่เปิดนะ ที่นี่ประมาณกี่เปิด
หัวจิ๋วนี่ผมได้
สองสามเปิดสองเปิดนะ
ครับ
ประมาณสองเปิดเนาะ
ครับสองเปิด
10 กว่าตัว18ตัว สองเปิด ครับก็ประมาณนี้นะครับติดตามชม นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมไปชมอีก นี่ก็เป็นวัวซ้อมใช่ไหม
เป็นหัวซ้อมครับ
วัวซ้อมอีกชุดหนึ่ง
หัวซื้อฉ่ำไว้ครับ
อ๋อเอามาซ้อมเตรียมไว้อะพูดง่ายเนาะ
ครับ
เอามาเตรียมไว้นะท่านผู้ชมเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าลูกเกิดกี่ตัวเนี่ยนะห้าตัวเนี่ย
ตัวนี้ลูกเกิดครับ
มีลูกเกิดนะนี่ชื่ออะไรนะ
ผมขน
โพมงคลนะ
น้องไอรัตนา
น้องไอ้ด่างรัตนานะ
ครับ
อันนี้ตอนยัง
ตอนแล้วครับ
ตอนแล้วเหรอ
ตอนหมดแล้วครับ
เลอแต่นี่ตอนหมดแล้วเหรอ
ตอนหมดแล้วครับ
เลอซ้อมอีกกี่ครั้งแล้วเนี่ย
ตัวนี้ผมซ้อมเพิ่งซ้อม3 คนคนที่สองผมผูกนอกตามลายตามเยอะเหมือนกันครับ
เลอโอ้ก็ต้อง
เหมือนว่าใส่ขานคนนึงเราคนซ้อมผมผูกนอกเลย
เลอ
ครับผูกนอกตามหัวใหญ่ตามเยอะเหมือนกันแหละ
เลอ โอ้ยังไม่เท่าไหร่เนาะ
ยังครับเพราะหัวมันยังไม่สมบูรณ์ใหญ่
เออเออมันยังไม่นี่เท่าไหร่มันยังไม่ชินกับคานเท่าไหร่ผมว่ามันต้องวางคานไปเรื่อยๆผมว่าก่อนนะ
ครับ
อืม ถามถ้าตามเยอะก็ไม่ไหวเนาะ อืมอืมอืม
ตามหัวใหญ่ก็วันนั้นผมปลูกลานซ้อม
อืมอืม
ก็10 กว่าเหมือนกัน
สิบ
30 กว่ารอบทับหัวใหญ่
อืมแต่ก็เขาก็วิ่งได้เขาแต่ก็ตามไปเรื่อยแต่เขาไม่ได้ไปล้มไม่อะไร
ก็ตามแต่ผมก็ ครับ ครับ ครับ
ก็เหมือนก็ถ้าจะซ้อมออกกำลังก็โอเคเนาะ
ใช่ครับ
ซ้อมออกกำลังก็โอเคอะนะ อืมเพราะว่าวัวนอกถ้าเล่นกับวัวใหญ่ด้วยเนาะถ้ารุ่นเดียวกันนี่ก็
ใช่
มีโอกาสที่จะ ได้เหมือนกันเนาะถ้ารุ่นเดียวกันเนี่ย
ครับ
อืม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  นี่ก็ลูกตัวนั้นนะ
ตัวนี้ซื้อเหนือมาครับ
นี่ก็เหนือใช่ไหมตัวนี้
ต
ตัวไหนตัวไหนั
วเนี้ยคู่เนี้ยครับ
อ๋อคิดว่าตัวนี้
ซื้อคอกเปิ้ลข้าวนมมาครับ
อ๋อเนี่ย
ครับ
อืม
คู่นี้เก่งทั้งคู่
นี่ได้มานานเนี่ย
ตัวนี้วัวได้มา3 เดือนแล้วครับ
อื
3-4 เดือนแล้ววัวเนี่ย
ม นี่ก็ตอนหมดแล้วหนังที่บอกเมื่อกี้เนาะ
ตอนหมดแล้วครับ
นี่ซ้อมยังซ้อม
ซ้อมหมดแล้วครับ
กี่ครั้ง
ตัวนี้ซ้อม4 คนครับ อยู่ 40-50อ่ะ
อืม อืม40-50เหรอ
นี่ก็อยู่40-50ครับ
โอ้ กำลังวังชาก็ดีเลยเนาะ
ครับ
อืม โอ้ โหก็รอให้เขาแข่งคนนี้เนาะ
ครับ
นี่ก็วางคานวางอะไรพวกนี้เนาะ
ตัวนี้นอกได้ทั้งคู่เลย
เลิกเขาลองนอกหมดแล้วเหรอ
หลงหมดแล้วครับ
เลอ โอ้ โอ้โห ลองนอกกี่ครั้ง
ตัวนี้คนนึงตัวนี้คนนึง
อืมดีทั้งคู่เลยเหรอ
ดีทั้งคู่
อืมก็ตั้งใจจะไว้บาทไหนต้องสองตัวเนี่ยตั้งใจที่ว่าลอง
ตั้งใจ
ด้วยดูไปก่อน
ต้องดูไปก่อน
ดูไปก่อน
คนหน้าซ้อมต้องลองตั้งดู แต่
ลองหลายๆตำแหน่งดูเนาะ
ครับลองได้ตำแหน่งดู
อืมเผื่อเขาจะเหมาะสมกับอีกตำแหน่งอื่นก็ได้เนาะ
ครับ
อืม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 อ่าไอ้สองตัวเนี่ย
นี่ วัว นี่วัวใหม่ครับเพิ่งซ้อมคนแรก
นี่ก็เพิ่งได้มาเนาะ
ครับเพิ่งซื้อมา
พวกตัวนั้นน่ะ
ซื้อเนื้อ ตัวนู้นก็ซื้อเนื้อมาเหมือนกัน
นี่ก็หมดจากเหนือเนาะ
ครับวัวมันยังไม่มีสภาพ
อืม
วัวเพิ่งซื้อมา
ก็ต้อง มาถึงนี่ยังไม่ได้ซ้อมไม่ได้เลยนะมั้งเนี่ย
เพิ่งซ้อมไปแค่ตอนเขาให้หยุดเนี่ยครับตอนเราเพิ่งจะเริ่มซ้อมไปคนเดียว
ซ้อมยัง กี่ครั้ง อ๋อ อืมอืมอืม ก็ เดี๋ยวต้องซ้อมต้องดูกันก่อนเนาะตัวนี้นะตัวนี้ก็ตัวโตแล้วเนาะ
ครับ
นี่ถ้าซ้อมได้ซ้อมอะไรได้เนี่ยก็จะเป็นรุ่นเล็กไปเลยเนี่ยเนาะ
ใช่วัวก็ผมเพราะว่าผมซื้อตำแหน่ง
กลายเป็นรุ่นเล็กไปเลย
ที่ว่าซื้อมาผมจะซื้อตำแหน่ง
ก็ จะยี่จะกาจะไว้ตำแหน่งไหนสองตัวเนี่ย วางคานเนี่ย
ตัวนี้เพิ่งจะซ้อมคนแรกแต่ตัวนี้น่าบาร์6บาร์7อะไรหัวต้ออะไรแบบเนี้ย
อืมได้เนาะ
ครับก็จะซื้อตำแหน่งที่ว่าให้มันอยากวิ่งแค่นั้นแหละ
อืม
เพราะหัวรองหัวสามหัวสี่อะไรผมมีหมดแล้ว
อืมก็ขาดพวกคานกันด้านในเนาะ
ใช่
ว่าตัวนี้ไปวางคานรุ่นเล็กรุ่นเล็กได้เลยพวกเนี้ย
ใช่ครับ
ไอ้พอมันซ้อมแข็งได้ที่แล้วก็ได้ วางคานรุ่นเล็กได้เลย นะ นี่นะครับวัวลานของ ช่างนาง หุบกระพงนะครับรัตนาฟาร์มล็อกซี นะครับเข้าประมาณนี้ครับ